ชายยาจกคนหนึ่งมีชื่อว่าบักทุย เขาอาศัยอยู่ในห้องน้ำร้างใกล้เชียงกง ทุกวันเขาต้องทนนอนกับเสียงการแข่งของพวกวัยรุ่นเฮอหมอย ที่ชอบนำรถมาแข่งขันกันตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาไปจนถึง หกโมงเช้า แก๊งวัยรุ่นพวกนี้มักจะขับรถบ้านๆแต่ภายในห้องเครื่องนั้นไม่มีอะไรเหลือเค้าโครงเดิมแม้แต่น้อย บักทุยต้องทนอย่างนี้มาหลายปีแล้ว วันนี้ก็เช่นกัน เวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไปจนถึงตีห้า พวกเด็กแว้นพวกนี้บางทีก็มากวนตีนเขาโดยการถอยรถมาปล่อยควันไอเสีย จนแล้วจนรอดความอดทนของบักทุยก็มาถึงจุดสิ้นสุด แม่งเอ้ย ไม่ทั้งคืนเลยพวกเชี่ย แข่งรถหาพ่อไงกูจะนอน ใช่พวกเรามาตามหาพ่อแกมีพ่อกับเขาบ้างหรือเปล่า พ่อพ่อกันละ ผมไม่มีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายน้าอาหลานเหลนหลน ผมไม่มีใครเลย หาหา หาพ่อให้ผมเลยพ่อคุณไม่ใช่พ่อผมไปหาเองบักทุย งั้นผมจะไปหาพ่อผมเอง มาแข่งรถกัน ไหนรถของมึงกูอยู่มาสิบปีเห็นแต่มึงนอนอยู่ในห้องน้ำ อันไงรถกู โดมินิกโปเตโต้เหี้ย เหี้ยหมาเยี่ยวใส่ด้วย <laughs> มึงจะเอายางมาแข่งกับรถเนี่ยมึงบ้าหรือเปล่า มึงกล้าท้ากูก็กล้าจัดให้ถือว่าขำๆไหนๆก็จะเช้าแล้วถือว่าเป็นการแข่งปิดงานไปเลยก็แล้วกัน มึงเห็นหมาตัวนั้นไหมถ้ามันเห่าเมื่อไหร่ก็ไปได้ ได้เลย เห่ายังเห่ายัง เห่ายังเห่ายัง เออ โอ้ยมันจะเห่าไหมเนี่ย อุ้ย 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 มอไซค์ผ่าน เอ้ยไปแล้วไปแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย เหม็นขี้โอ้ย ชนะแล้ว เอ้ เอ้ ชนะแล้วโอ้ย ชายหัวโล้นคนนั้นต้องมาตายก่อนพวกเขาแท้ๆ เขาเลยสัญญากับศพของดอมินิกปอเตโต้ว่าจะตามหาพ่อให้ โดยการแข่งรถ เพื่อพิชิตนักแข่งไม่ว่าหน้าไหนบนท้องถนนนี้ เขาจึงได้นำซากรถนั้นไปยังเชียงกงเพื่อหวังจะนำซากรถนั้นไปดัดแปลงและนำไปแข่งใหม่อีกครั้ง มาทำอะไรมึงเก็บซากรถมาขายอีกแล้วเลย ผมอยากจะเป็นนักแข่งรถมืออาชีพครับ เลยเก็บมาจะสร้างรถในฝันแล้วก็เอาไปแข่งเฮ้ยว่าไงนะ นี่ครับรถคันนี้เลยเปลี่ยนให้มันกลายเป็นรถแข่งหน่อย ผมเพิ่งชนะมาจากการแข่งตียางเมื่อเช้านี้ที่เหลือจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่เลยครับอ๋อแล้วกูจะทำให้ก็แล้วกันนะ โอ้ยคนที่อะไรดูดท่อรถ ไม่กี่วินาทีต่อมา รถคันแรกในชีวิตของบักทุยก็ได้เสร็จสมบูรณ์ โดยเป็นการนำเอาช่วงล่างของ อี สามสิบ เอ็ม สาม มาดัดแปลงใหม่และได้นำหัวกะโหลกของดอมโปเตโต้มาติดไว้หน้ารถเอาเราวิ่งจับเวลาไปบนทางด่วนแล้ววนกลับมาที่เดิมเข้าใจไหม ในขณะนั้นเองก็มี อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด คันหนึ่งขับอยู่บนถนนเจ้าของรถเป็นนักธุรกิจพร้อมกะหรี่ ไอตัวแรงนี่มันอยากลองของอีกแล้วล่ะสิ ถึงรถกูไม่แรงแต่ขับแซงมันอย่างไวมึงก็ลองดู เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ยมึงมาจากไหน โอ้ยรถบ้าอะไรวะนั่นน่ะ โอ้ยชิบหายแล้วข้างหน้าสะพานขาดเบรกเบรกเอ้ยเฮียอะไรเนี่ยเบรกไม่ได้ชิบหายแล้ว <coughs> ชิบหายแล้วกูลืมต่อสายเบรกให้มันอีหนูขับรถไปดูดิ โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้นึกว่าพระพิฆเนศมาโปรดแล้วไม่เป็นไรหรอกฉันใส่หมวกกันน็อกปลอดภัย บักทุยได้ถูกนำตัวกลับมายังเชียงกงพอบักทุยตื่นขึ้นพวกเขาก็มากินข้าวด้วยกันโดยกับข้าววันนั้นคือแกงล้อแม็ก แกงล้อแม็กเลนโซ่ซะด้วยว่าแต่อีหนูนี่ใครครับเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนลูกหลานเลนโรนเขาเองว่าแต่ทำไมมึงถึงจู่ๆอยากแข่งรถวันๆกูเห็นมึงไปเก็บแต่เศษเหล็กจากพวกเด็กแว้นมาขายมีเป้าหมายในชีวิตแล้วแหละผมได้ยินนะว่าการแข่งรถนี้มันจะทำให้ผมได้หาพ่อของผมเจอครับ กูและพ่อมึง พ่อ ไปที่ไหนเอเวนกูล้อเล่นกูไม่ใช่พ่อมึงหรอกนะอย่างน้อยก็ดีที่มึงลุกขึ้นมาทำอะไรกับชีวิตมึงบ้างแต่เหตุผลที่ไปแข่งรถเพื่อตามหาพ่อมันฟังไม่ค่อยขึ้นกูนึกว่าหนังจีนแล้วอีหนูคนนี้ไม่คิดจะพูดเลยนะเหรอเนี่ยนั่งกินอย่างเดียวเลยนี่เรามาเป็น character ไอ้หนูมึงพูดด้วยมันก็ไม่พูดกับมึง มึงอยากแข่งรถนักใช่ไหมบักทุยคิดซะว่านี่เป็นงานพิเศษของเชียงกงมึงออกไปหาเก็บอะไรพวกเด็กแว้นมาทำไงก็ได้จะแข่งแล้วยึดหรือทำมันเสียหลักแล้วก็เก็บไม่หมดเดี๋ยวกูจะทำรถในฝันคันใหม่ให้แล้วผมจะไปกับใครล่ะลุงรถก็ไม่มีเออไปเถอะนะไปกับไอ้เต้ยเดี๋ยวมึงก็รู้เองแหละไปแดกข้าวให้อิ่ม คืนนั้นเองบักทุยก็ได้นัดเจอกับบักเต้ยเพื่อที่จะพากันไปหาเก็บอะไรจากรถพวกเด็กแว้นโอ้ เออมาแล้ว โต้โศกโต้โศกให้นะโต้โศกโต้โศกให้นะโอ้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  เป็นเฮียอะไรมึงเนี่ย แล้วนี่รถที่ขนเศษเหล็กอะรถอีแตนเนี่ยนะ โอ้ยนี่ไม่ใช่อีแตนธรรมดาเลยนี่เต้ยโศก twin turbo เชียวนะเอาขึ้นมาขึ้นมาเออ เออ อ๋อแล้วนี่สตาร์ทกุญแจเลย ใช่แล้วอีแตนรุ่นนี้สตาร์ทกุญแจไม่ต้องหมุน แกฉันไม่จะแซงหรอก กูให้มึงแซงมึง เฮ้ยช่าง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 กันเลยมาเลย เฮ้ยย่อ
เฮ้ยทำอะไรวะน่ะเร็วจนกูตาฝาดไปหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่ชนยังชนยังผมไม่ได้เก็บอะไร
นี่มันบ้าเลยเนี่ยรถแต่มันเร็วขนาดนี้เลยเหรอเร็วจนล้อไปหมดแล้วกูเนี่ย
ไปไปลงไปเก็บแล้วเร็วเร็วเร็ว เฮ้ย อะไร เอส สองพัน ขายได้ราคาดีแน่นอน
ช่วยด้วยผมถูกรถก็เปีย
เฮ้ยลงไป เฮ้ยเฮ้ย มึงยิงทำไมเนี่ยมึงเอาปืนมาจากไหน นั่นมันไม่ใช่คนแล้วนั่นมันผีตายโหงฉันเห็นมาเยอะแล้วตอนเก็บซากรถต้องรีบกำจัดมัน ทำไปได้นะมึงเนี่ย จากนั้นพวกเขาทั้งสองก็ได้ตะเวนเก็บซากรถ อะไหล่จากพวกเด็กแว้นที่เกิดอุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็นรถแบบไหนชนิดอะไรพวกเขาก็เก็บหมดเลย คาเฟ่เวลาตีห้า ที่นี่ก็เป็นหนึ่งในจุดศูนย์รวมของพวกขาซิ่งทั้งหลายที่มักจะมาแดกข้าวแดกกาแฟและดูรถ ต้นครับมีไอ้บ้าที่ไหนไม่รู้พวกมันออกตระเวนเก็บอะไรพวกเด็กแว้นและแม้แต่พวกของเราก็ไม่เว้นพวกมันจงใจเข้ามาป่วนเราโดยใช้รถอีแตนคันเดียวครับท่านข้ารู้ดีใครทำรู้ดีจังนะกวนตีนมันไม่มีใครอื่นหรอกที่จะทำแบบนั้นต้องเป็นเจ้าของเชียงกงแน่นอนข้ารู้แล้วจะเอาไงต่อครับท่านง่ายมากประกาศให้พวกเด็กแว้นรู้แล้วมันก็จะโดนเล่นเองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไร กี่วันต่อมาไม่รู้หลังจากบักทุยหมกมุ่นอยู่กับการเก็บเศษเหล็กบักทุยก็เริ่มบ่นกับหมาฉันจะอยากแข่งรถไปทำไมกันนะ ไปเก็บเหล็กขายดีกว่ารวยกว่าเยอะเลยนะไม่ต้องไปแข่งแล้วรถเดี๋ยวฉันไปบอกลุงดีกว่า ไม่ต้องสร้างรถแล้วเฮ้ยบักเต้ยเฮ้ยเกิดขึ้นเต้ยเต้ย พวกเด็กแว้นพวกเด็กแว้นมันจับลุงกับหลานไปแล้ว เออพวกมันจับไปแล้ว บักทุยได้ยินดังนั้นจึงรีบไปขึ้นรถเพื่อจะไปช่วยลุงและหลานเจ้าของเชียงกงแต่เขาก็ไม่รู้ว่าต้องไปที่ไหนเขาเลยขับวนทั่วทั้งประเทศจนถึงเวลาค่ำมืด อ๋อนั่นมันพวกเด็กแว้นเนี่ย พวกมึงจับเจ้าของเชียงกงไปไว้ที่ไหน
แกฆ่าพ่อฉัน
คนไหน
ก็คนหัวละโลนต้นเรื่องไง
ฉันไม่ได้ฆ่าพ่อเธอนะฉันไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำนั่นมันเป็นอุบัติเหตุพ่อเธอขับรถเสียหลักเองต่างหากแล้ว
เป็นน้ำลายเปล่าๆพูดกันมึงละ
บ่นเหี้ยอะไรกูฟังไม่รู้เรื่องไปแล้วเหี้ยไม่รู้แล้ว
รถฟังรถฟัง
โอ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ช้างช้าง ดาวสวยดีนะ
แกช่วยฉันไว้ทำไมแกฆ่าพ่อฉัน
เธอจะคิดว่ายังไงมันก็เรื่องของเธอแต่ฉันน่ะพูดจริงฉันก็แค่วิ่งไปตามทางของฉัน พ่อเธอน่ะเสียหลักเองมันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้มันเกิดขึ้นเร็วมากตอนนี้ฉันก็เลยอยากจะช่วยชีวิตใครสักคนจะได้ไม่ต้องมาตายเพราะความเร็วอีก
พ่อฉันพูดไว้ว่าถ้ารอดจากการขับรถชนช้างจะพบเนื้อคู่จุ๊บจุ๊บ
บอกฉันมาใครจับเจ้าของเชียงกงไป
น่าจะพวกสตรีทราสิตพวกนี้มีอิทธิพลมากมาเฟียวงการรถ
พวกมาเฟียงั้นเหรอพาฉันไปหามันหน่อยสิและที่สำคัญพวกเราต้องการรถ และแล้วบักทุยก็ได้รู้ตัวการของคนที่จับเจ้าของเชียงกงไปก็เลยจะสร้างรถเพื่อไปจัดการกับมัน
บอกฉันทีจะเอาชีวิตฉันไหม ฉันไม่ใช่เกมที่เธอควบคุมได้บอกมาเลย เธอมีเวลาไหม อยากให้ลองดูอีกสักครั้งเป็นไร บอกฉันที่ว่ารู้สึกยังไงยังไง baby เธออาจไม่เชื่อแต่ฉันไม่สนใจหรอกนะพาฉันไปสุดปลายฟ้าไม่ได้ ฉันสัมผัสได้ถึงไฟรักเธอรู้สึกถึงมันไหม Are you ready for me? Are you ready for you? Are you ready for me and you? Are you ready for me? Are you ready for you? Are you ready for my love is too?
เป็นเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
ในขณะนั้นเองหัวหน้าแก๊งมาเฟียสตรีทลาสิตก็กำลังเต้นกับเมียอยู่กลางทางด่วน มึงจับเจ้าของเชียงกงกับหลานไปไว้ที่ไหน มึงรู้ไปก็เท่านั้นแหละมันสร้างปัญหาเองนี่หว่าใช่ไหมล่ะมันก็ต้องโดนแบบนี้แหละปล่อยพวกเขาซะไม่งั้นกูจะจัดการมึง ไม่ต้องถึงมือกูหรอกเฮ้ยลูกน้องจัดการมันดิได้เลยครับลูกพี่ เอ้ยรถระเบิด เฮ้ยอะไรเนี่ยพวกมึงพวกมึงทำอะไรลงไปเมื่อกี้ฉันขับรถด้วยความเร็วหนึ่งล้านกิโลกรัมต่อวินาที ทำให้รถลูกน้องของมึงระเบิดจนหมดเลยเข้าใจไหมตามมึงแล้วไอ้ชั่ว เออเออเออ อะไรเนี่ย พวกมึงทำให้เจ้าของเชียงกงกับหลานกลายเป็นช้างกันเลยเฮ้ย กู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 ไม่ได้ทำความเร็วทำให้ถึงที่หมายได้อย่างสะดวกความเร็ว ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นความเร็วทำให้ชีวิตตื่นเต้นความเร็วทำให้ไม่มองเห็นข้างทาง ความเร็วทำให้ถึงจุดจบเร็วขึ้น ความเร็ว ทำให้งง ความเร็ว ทำให้โลกใบนี้ ถึงจุดสิ้นสุด
เอ๊ะดูเลยเนี่ย
โทรหาฉันยามเมื่อเธออยู่ไกล ฉันยังคงรอเธอเฝ้าทุกๆคืนวันไม่ช่วยฉันเลย ช่วยเติมเต็มใจฉัน เธอเป็นดังเปลวไฟลุกโชนอยู่ในใจ บอกฉันที่ว่ารู้สึกยังไง baby เธออาจไม่เชื่อแต่ฉันไม่สนใจหรอกนะพาฉันไปให้สุดปลายฟ้า My darling ฉันสัมผัสได้ถึงไฟรักเธอรู้สึกถึงมันไหม Are you ready for me? Are you ready for you? Are you ready for me and you? Are you ready for me? Are you ready for you? Are you ready my love is soon?